สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิว ของในบ้านบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น ที่แขวนผ้านะคะ ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ เดี๋ยวเอาบาร์บี้มาทดลอง เราใช้บาร์บี้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะคะไม่เป็นไร ชิ้นที่สองนะคะ ดูชิ้นต่อไปกันเลย ก็จะเป็นป๊อกกี้หน่อยนะ อันนี้เป็นกีตาร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น บาร์บี้ที่เราเอาเล่นกับบาร์บี้บ่อยๆนะคะ เห็นแล้วนะ ถามว่าอันนี้คืออะไร เราก็เคยรีวิวบ้านบาร์บี้ไปแล้วนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ ก็มันจะมี ขอไปแกะก่อนนะแป๊บนึง เป็น ดอกไม้
ขาเป็นยังก่อนขาเป็นยังก่อน
เป็นกระเป๋านะ
ไม่อยากไปแล้วก็ว่า
ป่วยกันเหมือนขวัญน้อง
แล้วแต่นะ
น้ำเรียนมันสั่นหัวสักปุนปุนไปน้ำมือแรงมาปวดขา
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอีก EP 2นะคะ วันนี้บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ว่าให้นวด